แฟนๆ วอนหยุดไซเบอร์บูลลี่ลามถึงครอบครัวของลิซ่า แอนตี้ราวีไม่เลิก จนแม่ลิซ่าปิดบัญชีอินสตาแกรมหลังลูกสาวขึ้นโชว์คาบาเร่วูดดี้เล่าวินาทีดูโชว์ลิซ่า เผยคุณแม่ภูมิใจยิ่งกว่าใคร บอกนึกว่าจะแซ่บยิ่งกว่านี้ และก่อนที่จะไปเริ่มฟังคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ไกลเกินกว่าจะเป็น K-pop แล้วนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความโด่งดังกับการแสดง Crazy Horse ที่มีทั้งแฟนๆ และนักข่าวนะคะต่างมารอเจอเธอกันที่หน้า Crazy Horse คึกคักยิ่งกว่าแฟชั่นวีคซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงประเด็นของลิซ่ากันอีกเช่นเคยนะคะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแสดง Crazy Horse ต้องบอกเลยว่ามีกระแสดราม่าจากทางฝั่งคนดูนะคะ ไม่น้อยเลยที่ต้องบอกเลยว่ามีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบ แต่ว่าลิซ่าก็ยังคงตกเป็นเป้าแอนตี้ของต่างชาติอีกเช่นเคยนะคะ ที่เธอนั้นต้องเผชิญในฐานะไอดอลเกาหลี เมื่อลิซ่านะคะต้องเผชิญกับความท้าทายในรูปแบบของการกลั่นแกล้งทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็แคมเปญแสดงความไม่พอใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ละเหตุการณ์นะคะ ต้องบอกเลยว่าที่ได้อ่านแล้วเนี่ยก็น่าตกใจไม่น้อยเลย ไม่เพียงแต่สำหรับลิซ่านะคะ แต่สำหรับแฟนๆที่สนับสนุนลิซ่าที่ได้อ่านแล้ว ก็ยังต้องเอามือทาบอกแล้วก็คิดว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอ แต่ที่ยิ่งเพิ่มความกังวลมากขึ้นนะคะ หลังมี account แอนตี้รายหนึ่งเอาอินสตาแกรมของแม่แล้วก็ญาติของลิซ่าเนี่ยไปแขวนในโลกโซเชียลนะคะ เป็นเหตุให้แอนตี้แฟนนะคะแห่เข้าไปรุมโพสต์ต่อว่าเสียหายๆในอินสตาแกรมของคุณแม่แล้วก็ญาติๆของเธอกันถล่มทลายเลย ซึ่งการตำหนิแบบนี้นะคะทำให้สถานการณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้นไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อตัวศิลปินเท่านั้น แต่ก็ยังลามไปถึงครอบครัวของพวกเขาด้วยเช่นกัน ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ ก็ตอกย้ำถึงผลกระทบที่น่ากลัวของไซเบอร์บูลลี่ก็ไม่รู้นะคะว่าทางครอบครัวของลิซ่าเนี่ยไปทำอะไรให้กับพวกแอนตี้นะคะ ถึงได้ขยายความไม่ชอบลามไปถึงเรื่องส่วนตัวเลย โดยโจมตีในหลายทางนะคะ ทั้งเรื่องประเด็นข่าวลือการไม่ต่อสัญญา เรื่องราวความรักของลิซ่าและการที่ลิซ่านั้นกำลังจะแสดงโชว์ที่ปารีสกับคณะคาบาเร่ชื่อดังอย่าง Crazy Horse ที่มีเนื้อหาที่วาบหวิวจนเกินไปนะคะท่ามกลางเหตุการณ์ต่างๆนานาส่งผลให้แฟนๆของลิซ่าเนี่ยออกมาตอบโต้กลับด้วยการเข้าไปคอมเมนต์ด้วยอีโมจิหัวใจนะคะพร้อมกับข้อความน่ารักน่ารักเพื่อกลบทับคอมเมนต์แย่ๆดันลงให้ไปอยู่ด้านล่างแทน และเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ แม่ของลิซ่าและสมาชิกครอบครัวคนอื่นๆนะคะ ถูกโจมตีจากทางพวกไซเบอร์บูลลี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วจากที่คุณแม่ของสาวลิซ่าที่คอยโพสต์เรื่องราวสดใสนะคะ หรืออัปเดตกิจวัตรประจำวันบางอย่าง รวมถึงการท่องเที่ยวในหมู่เพื่อนๆของคุณแม่ลิซ่าแต่จำเป็นต้องหยุดชะงักลงนะคะ เมื่อคุณแม่ของสาวลิซ่าเนี่ยได้ตัดสินใจปิดบัญชีทางอินสตาแกรมซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นการปิดบัญชีแบบชั่วคราวนะคะ หรือแบบถาวร ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำว่าการคอมเมนต์ในโลกออนไลน์ส่งผลต่อสภาพจิตใจของคนอ่านมากแค่ไหน ถ้าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็คงจะไม่มีใครว่าเลย แต่บางเรื่องเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเป็นถึงได้ขนาดนี้นะคะ ในทางกลับกันนะคะ แฟนๆส่วนใหญ่เนี่ยคาดเดาว่าสาเหตุอาจจะเกิดมาจากข้อโต้แย้งแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับการแสดงโชว์ของสาวลิซ่าใน Crazy Horse ซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุหลักๆนะคะ ที่คุณแม่เนี่ยได้ตัดสินใจลบบัญชี Instagram ออกจากโซเชียลมีเดียกระทันหัน และจากสาเหตุนี้ก็ถือว่าเป็นไปได้นะคะท่ามกลางกระแสดราม่าไม่ว่าจะเป็นตัวคุณแม่เองแล้วก็ลูกสาว แต่ต้องบอกเลยว่าคุณแม่จิตทิพย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนของสาวลิซ่ามาโดยตลอดนะคะ ดังนั้นคุณแม่เองก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะเข้าไปรับชมการแสดงของลูกสาวที่ปารีสในโชว์รอบสุดท้าย จากโชว์นี้นะคะก็ทำให้สาวลิซ่าเนี่ยทำลายขอบเขตของการเป็นไอดอล K-pop ด้วยการแสดงอันน่าทึ่งของเธอใน Crazy Horse แต่การแสดงดังกล่าวนะคะกลับไม่ได้ผลตอบรับที่ดีจากชาวเน็ตบางส่วนนะคะ รวมถึงชาวเน็ตจีน โดยเห็นได้ว่าจากคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะคะ อย่างนักแสดงจีนยอดนิยมอย่างแองเจล่าเบบี้เนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะ ในการเข้าร่วมดูการแสดง เพราะว่าชาวจีนบางส่วนเนี่ยก็ไม่ได้สนับสนุนโชว์ที่มีเนื้อหาอะไรแบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การปิดบัญชีของคุณแม่ลิซ่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ หลายคนก็ยังมองว่าครอบครัวเนี่ยไม่ควรมีส่วนร่วมในการถูกไซเบอร์บูลลี่หรือแม้แต่ตัวศิลปินเอง แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคอะไรเนี่ยคุณแม่ก็จะมา support ลูกสาวของเธอเสมอ โดยเฉพาะตอนที่คุณวูดดี้ไปร่วมดูโชว์นะคะ ก็ได้มีการถ่ายรูปร่วมเฟรมกับสาวลิซ่าแล้วก็คุณแม่ โดยคุณวูดดี้นะคะก็ได้มีการบอกเล่าโชว์นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก็ไปหาตามอ่านกันได้นะคะ ในทางอินสตาแกรมของคุณวูดดี้เลย แต่ก็มีประโยคนึงนะคะที่คุณวูดดี้พูดถึงและเราก็จะนำมาเล่าในวันนี้ ซึ่งนั่นก็คือคำบอกเล่าของคุณวูดดี้ในขณะที่กำลังดูโชว์ซึ่งเป็นการบอกเล่าเรื่องของคุณแม่ของสาวลิซ่าที่บอกไว้ว่า แต่ไม่ว่าเสียงกรี๊ดจะขนาดไหนก็คงไม่ดังต่อเนื่องเท่าเสียงของคุณแม่กรี๊ดให้กับลูกตลอดทั้งโชว์ คุณแม่มีความสุขมากจริงๆ แถมยังกระซิบตอนท้ายด้วยว่าแม่นึกว่าจะเซ็กซี่กว่านี้ แถมคุณแม่นะคะก็ยังมีการหันมาพูดคุยกับคุณวูดดี้ด้วย แล้วก็มีการพูดชื่อลิซ่าว่าใช่เลยป๊อกแป๊กคือป๊อกแป๊กซึ่งนี่นะคะก็ถือว่าเป็นชื่อแรกๆของสาวลิซ่าเลยนะคะป๊อกแป๊กและการกระทำของคุณแม่นะคะ สมกับสิ่งที่ลิซ่าเนี่ยภูมิใจในตัวของแม่เธอมากๆเลยจริงๆ แถมขากลับนะคะแฟนๆก็ได้มีการเรียกชื่อของคุณแม่ลิซ่าด้วย หลังจากที่คำพูดของคุณแม่นะคะ ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์เนี่ยต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายล้วนแต่บอกว่าคุณแม่คอย support และเข้าใจลิซ่าได้ดีที่สุด ถ้าไม่มีคุณแม่ก็คงจะไม่มีลิซ่าที่เป็นลมใต้ปีกกับความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของลิซ่าแบล็คพิงค์การที่เด็กคนคนหนึ่งนะคะจะก้าวเข้ามาเป็นระดับโลกได้เนี่ยฉายแววการเป็นสตาร์มาตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ ส่งผลให้เธอกลายมาเป็น top star มาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นโชว์นะคะลิซ่าก็ยังได้ออกมาพบปะกับแฟนๆที่หน้า Crazy Horse Paris พร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจและการ support แต่ละช็อตเนี่ยก็ทำให้เอาเจ้าตัวนั้นซึ้งใจเกือบน้ำตาซึม หลังจากที่ได้เห็นข้อความภาษาไทย ที่เขียนโดยแฟนอินเตอร์นะคะ โดยระบุไว้ว่าไม่ต้องยืนในจุดที่ดีที่สุด แค่มีความสุขในจุดที่ยืน เป็นอีกหนึ่งข้อความดีๆนะคะ ที่กลายเป็นกำลังใจก้อนโตให้กับลิซ่าไม่น้อยเลย